สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะไอค่ะ กับช่อง Sabaidee Market นะคะ วันนี้นะคะทุกคนไอจะมารีวิวอุปกรณ์เกมค่ะ อุปกรณ์เกมที่ไอจะมารีวิววันนี้นะคะ ก็คือแก้วค่ะ แต่ไม่ใช่แก้วธรรมดานะคะ ตัวนี้จะเป็นแก้วสแต็คค่ะ ทุกคนก็คือเป็นเกมเรียงแก้วนั่นเอง ก่อนที่จะไปดูนะคะ ฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนให้ไอด้วยนะคะ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยค่ะ บริษัทสบายดีเอ็กเพรสขนส่งไปลาวใครที่สนใจอยากจะขายของหรืออยากจะส่งของไปลาวนะคะ ก็สามารถสแกนได้ที่ด้านข้างนี้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์เกมที่ไอจะมารีวิววันนี้ไปพร้อมกันเลยนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ แล้วนี่นะคะที่ทุกคนเห็นมันวางอยู่ข้างหน้าไอตรงนี้นะคะ ก็คือแก้วสแต็คนั่นเองค่ะ แก้วตัวนี้นะคะเขาใช้ในการเล่นเกม เกมที่เขาเล่นนะคะ ก็จะเป็นเกมเรียงแก้วนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะวัสดุของเราจะเป็นพลาสติกอย่างดีเลยค่ะ มีความแข็งแรงแล้วก็ ตรงหน้าแก้วนะคะเขาจะสกรีนเป็นลวดลายด้วยนะคะ มีความแข็งแรงแบบสีสันสดใสมากเลยนะคะ แก้วสแต็คตัวนี้นะคะ มาพร้อมกันทั้งหมด 12 ใบค่ะ แก้วสแต็คตัวนี้นะคะเขาใช้ในการเล่นเกมเรียงแก้วนะคะ เกมเรียงแก้วนะคะก็เป็นกีฬาที่ฮิตในช่วงนี้มากๆเลยค่ะ เกมตัวนี้นะคะช่วยในการฝึกทักษะความว่องไว ความเร็ว แล้วก็สมาธิโดยการจับเวลานั่นเองค่ะ เป็นของเล่นเสริมทักษะพัฒนาการระหว่างมือสมองสายตานะคะทุกคน ส่วนรูปแบบการเล่นนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เริ่มต้นที่ 2 step ค่ะ step แรกนะคะจะเป็น 3 3 3 ส่วน step ที่ 2 นะคะก็จะเป็น 3 6 3 ที่ทุกคนเห็นไอเรียงอยู่ตรงหน้านี่ค่ะตรงนี้นะคะจะเป็น step ที่ 2 นั่นเองค่ะ ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมคะว่าการเล่นเกมเรียงแก้วนั้นเล่นกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ การเล่นที่ 1 จะเป็น 3 3 3 นี่จะเป็นท่า basic ที่สุดสำหรับท่านี้นะคะ จะใช้แก้วเพียง 9 ใบเท่านั้น การวางเริ่มต้นก็ 3 3 3 นั่นเองค่ะ การหยิบแก้วเราจะเริ่มจากการหยิบขวานำซ้ายตามแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจำไว้เลยนะคะ ตั้งกองไหนเก็บกองนั้นก่อนแบบนี้เลยค่ะ ส่วนการเล่นที่ 2 จะเป็น 3 6 3 การเล่นแบบที่ 2 นะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เพียงแต่กองตรงกลางนะคะ จะเพิ่มแก้วมาเป็น 6 ใบนั่นเองค่ะ จะใช้แก้วทั้งหมด 12 ใบนะคะ การเล่นก็จะยากขึ้นมานิดนึง เรามาลองดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับแก้วสแต็กตัวนี้ ถ้าใครชอบหรือใครสนใจนะคะ อยากจะเล่นเกมเรียงแก้วนะคะ ก็สามารถเข้าไปสั่งได้ที่แอป Shopee กับ Lazada ได้เลยนะคะ ราคาเพียงแค่ 164 บาทเท่านั้นค่ะ รวมค่าขนส่งแล้วด้วยนะคะ และถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะคะ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยค่ะ บริษัท Sabaidee Express ขนส่งไปลาว ใครที่สนใจอยากจะขายของและอยากจะส่งของไปลาวนะคะ ก็สามารถสแกนได้ที่ด้านข้างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไอต้องขอตัวลากลับไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ